ขณะนี้นะครับ เรากำลังจะมาพิสูจน์นะครับว่าเสียงอะไรที่มันดังขึ้นมานะครับ เรามาดูฟังเสียงกันใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ เริ่มได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นมาแล้ว มาดูนะครับ เสียงอะไรวะ ที่แท้เป็นเสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ โอ้โห กลสะอร่อยเชีย โห ท่าทางจะเพลียนะครับ ตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ นี่ครับ คือเป็นที่พักพิงของเขานะครับ หลังจากตากตำทำอาหารกันมานานนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากครับ หลับแบบฟังเสียงชัดๆครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ เสียงกลดังมาก เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับ เราลาจากการฟังเสียงกลของเขานะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ทีนี้เรามาดูนักกล้ามนะครับ นักกล้ามทำอะไรอยู่เอ่ย ตอนนี้ นักกล้ามครับตอนนี้
ยังจะมีพาดพิงตลอดเวลา
นักกล้ามครับ นักกล้ามทำอะไรเนี่ย ไอ้กล้ามมึงแอบนอนอีกแล้ว แล้วใครจะอยู่เป็นเพื่อนกูวะเนี่ย ไปกันหมดแล้ว หลับ ไปดีกว่า